สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพชั้นม .สี่ นะครับ วันนี้ครูจะขึ้นปัจจัยที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ก็คือปัจจัยภายในนะครับ ซึ่งปัจจัยภายในนะครับที่เกี่ยวข้องก็คือฮอร์โมนพืชนะครับ เราพบว่าฮอร์โมนพืชเนี่ยมี ห้า ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือ ออกซิน ไซโตไคนิน จิบเบอเรลลิน เอทิลีน และก็กรดแอบไซซิก อ่ะ สารควบคุมการเจริญเติบโตของพืช หรือ Plant Growth Regulator ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทแรกเนี่ย สารที่พืชสามารถสร้างขึ้นได้เองนะครับ เพื่อควบคุมการเจริญเติบโตนะครับ ในที่นี้นะครับก็คือฮอร์โมนพืชนะครับ หรือว่า Plant Hormone นะครับ ตัวนี้เราจะจัดเป็นปัจจัยภายใน นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นสารที่มนุษย์เนี่ยสามารถสังเคราะห์ขึ้นได้นะครับ ซึ่งจะมีคุณสมบัติคล้ายกับฮอร์โมนพืชนะครับ สารตัวสารพวกนี้เราก็จะเอาไปใส่ในพืชนะครับ ซึ่งจึงจัดเป็นปัจจัยภายนอกนะครับ เรามาดูฮอร์โมนตัวแรกกันนะครับ ก็คือออกซิน นะครับ เราพบว่าออกซินที่พบมากที่สุดในธรรมชาตินะครับ ก็คือตัว ไอ เอ เอ นะครับ ออกซินแหล่งที่สร้างก็คือบริเวณปลายยอดและก็ใบอ่อน บทบาทของออกซินกระตุ้นการยืดตัวของเซลล์ ยับยั้งการเจริญเติบโตของตาข้าง ยับยั้งการหลุดร่วงของใบ ชะลอการสุกของผล ควบคุมการสร้างดอกนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวครูจะเน้นในเรื่องของการยืดตัวของเซลล์นะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ ภาพนี้ เราพบว่าออกซินเนี่ยแหล่งที่สร้างนะครับ ก็คือบริเวณปลายยอดนะครับ อ่ะ ทีนี้เราสังเกตภาพที่สองนะครับ ตัวออกซินเนี่ย มันจะมีทิศทางที่หนีจากแสงนะครับ เมื่อแสงส่งมาทางนี้ใช่ไหมอ่ะตัวออกซินเนี่ยมันก็จะ ไปกระจายอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นทิศทางที่ตรงกันข้ามกับแสงนะครับ ทีนี้ตัวออกซินเนี่ยจะส่งผลให้ เกิดการยืดตัวของเซลล์นะครับ เราพบว่าบริเวณที่ออกซินเยอะนะครับ จะทำให้เซลล์เนี่ยยืด ยืดแล้วก็ยาวกว่าอีกบริเวณหนึ่งนะครับ ออกซิน นะครับนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้าง เราพบว่ามนุษย์เนี่ยสามารถสังเคราะห์สารที่มีคุณสมบัติคล้ายกับออกซินได้นะครับ เช่นตัว ไอ บี เอ เอ็น เอ เอ ทู โฟร์ ดี ทู โฟร์ ไฟว์ ที หรือว่า โฟร์ ซี พี เอ นะครับ ซึ่ง ตัวออกซินพวกนี้นะครับก็จะสามารถช่วยเร่งการเกิดรากของกิ่งตอนหรือกิ่งปักชำนะครับทำให้รากเนี่ยมีปริมาณที่มากขึ้นนะครับ ทีนี้ ออกซินเนี่ยก็ใช้ทำให้พืชบางชนิดเนี่ยติดผลโดยไม่ต้องมีการปฏิสนธินะครับ เราจะเรียกผลพวกนี้ว่า parthenocarpic fruit นะครับ ซึ่งผลที่เกิดจะไม่มีเมล็ดนะครับ นอกจากนี้นะครับหากพืชเนี่ยได้รับสารที่มีคุณสมบัติคล้ายกับออกซินมากเกินไปนะครับ ก็คือตัว ทู โฟร์ ดี นะครับแล้วก็ตัว ทู โฟร์ ไฟว์ ที นะครับสองตัวนี้นะครับ จะมีผลยับยั้งการเจริญเติบโตนะครับซึ่งเราก็จะใช้เป็นสารที่ใช้ในการกำจัดวัชพืชนะครับ ตัว ทู โฟร์ ดี แล้วก็ ทู โฟร์ ไฟว์ ที นะครับ อ่ะตัวต่อมานะครับก็คือไซโตไคนินนะครับ เราพบว่าแหล่งที่สร้างนะครับก็จะเป็นบริเวณปลายรากและก็บริเวณที่มีการแบ่งเซลล์ บทบาทของไซโตไคนินกระตุ้นการเจริญของตาข้างอ่ะ ตรงกันข้ามกับออกซินนะใช่ไหมเมื่อกี้ออกซินนะครับก็คือ ยับยั้งการเจริญของตาข้างนะครับ อ่ะไซโตไคนินบทบาทต่อมาก็คือการแบ่งเซลล์แล้วก็การเปลี่ยนสภาพของเซลล์นะครับ แล้วก็ชะลอการเสื่อมตามอายุของคลอโรฟิลล์ก็คือชะลอการแก่ของใบนั่นเอง อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับ ไซโตไคนินกับการเจริญของ อ่าตาข้างนะครับเราพบว่านะครับถ้าเราตัดปลายยอดออกเนี่ยปลายยอดตัวนี้เราตัดออกปุ๊บอ่ะ นะครับหลังตัดปลายยอดนะครับก็จะมีตาข้างนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ นี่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  นะครับก็จะมีตาข้างที่งอกมากขึ้นนะครับยังไงนะครับก็คือ อ่า ถ้าเกิดว่ามันมียอดนะครับ แสดงว่า ออกซินเนี่ยมีมากกว่าไซโตไคนิน นะครับ แต่ถ้าเราเอายอดออกนะครับ แสดงว่าออกซินเนี่ย มันน้อย กว่าไซโตไคนิน นะครับ ซึ่ง ถ้าออกซินมีมากกว่าไซโตไคนินนะครับมันก็ทำให้ ตาข้างเนี่ยไม่มีนะครับหรือว่าเจริญได้น้อยนะครับซึ่งมันจะยับยับยั้งการเจริญของตาข้างนะครับตัวออกซินถ้าเราเอาตัวไอตัดปลายยอดออกนะครับแสดงว่าไอตัวออกซินเนี่ยมันมีน้อยกว่าไซโตไคนินนะครับแล้วก็ทำให้เนี่ยทำให้ไซโตไคนินเนี่ยมีมากกว่านะครับส่งผลให้ตาข้างเนี่ยเจริญออกมาได้มากกว่านะครับ อ่ะ การนำไปใช้กันบ้าง เรามนุษย์เนี่ยก็สามารถสังเคราะห์สารที่มีคุณสมบัติคล้ายกับไซโตไคนินนะครับก็เช่นพวก บี เอ ที ดี ซี นะครับทีนี้ไซโตไคนินเนี่ยสามารถใช้เพื่อช่วยเร่งการแตกตาข้างของพืชอ่ะตะกี้ที่อธิครูอธิบายไปนะครับทั้งนี้นะครับไซโตไคนินเนี่ยสามารถควบคุมทรงพุ่มของดอกไม้ พวกไม้ดอกไม้ประดับนะครับแล้วก็ไม้ผลบางชนิดนะครับ ไซโตไคนินยังสามารถกระตุ้นการสร้างยอดนะครับหรือว่าแคลลัสนะครับในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของพืชนะครับ อ่าทีนี้เรายังพบอีกว่าไซโตไคนินเนี่ยพบมากในน้ำมะพร้าว ตัวต่อมานะครับจิบเบอเรลลินนะครับตัวย่อก็คือ จี เอ นะครับจิบเบอเรลลินเนี่ยก็จะสร้างหลายบริเวณด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเมล็ดที่กำลังเจริญเมล็ดที่กำลังงอกปลายยอดปลายรากอะบริโนเป็นต้นนะครับบทบาทของ จี เอ นะครับจิบเบอเรลลินนะครับก็คือกระตุ้นการงอกของเมล็ดนะครับ กระตุ้นเซลล์ที่ลำลำต้นพืชนะครับให้มีการยืดตัวแล้วก็แบ่งเซลล์เพิ่มมากขึ้นนะครับควบคุมการออกดอกการติดผล การนำไปใช้นะครับเราพบว่ามนุษย์เนี่ยก็สามารถสังเคราะห์สารที่มีคุณสมบัติคล้ายกับจิบเบอเรลลินนะครับก็คือ จี เอ สาม นะครับหรือว่า gibberellic acid ช่วยให้ช่อองุ่นนะครับ หรือว่าช่อผักหรือว่าผลไม้ก็ตามนะครับยาวทำให้ผลขยาย ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับอ่ะเราดูสองภาพนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเป็น องุ่นที่เสริมด้วย จี เอ นะครับ จี เอ สาม นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็คือตัว control นะครับก็คือไม่ได้เสริมกับจิบเบอเรลลินนะครับเราพบว่าองุ่นที่เสริมด้วยจิบเบอเรลลินเนี่ยก็จะมีช่อที่ยาวแล้วก็ ผลที่ ใหญ่ขึ้นนะครับ อ่ะ ตัวมานะครับก็คือกรด abscisic acid นะครับ หรือเราใช้ตัวย่อว่า เอ บี เอ นะครับ abscisic acid เนี่ยก็จะสร้างจากเซลล์ที่มีคลอโรพลาสต์นะครับ ปริมาณของ abscisic เนี่ยจะเปลี่ยนตามระยะพัฒนาของพืชและก็ผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมนะครับ เราพบว่าบทบาทของ เอ บี เอ นะครับก็คือยับยั้งการงอกของเมล็ด ทำให้เมล็ดเกิดการพักตัวหรือว่า seed dormancy นะครับ การพักตัวของเมล็ดคืออะไรนะครับการพักตัวของเมล็ดก็คือสภาพที่เมล็ดพืชเนี่ยยังมีชีวิตอยู่แต่ไม่สามารถงอกได้อาจเป็นเพราะสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมต่อการเจริญ เช่นเมล็ดพืชเนี่ยไปตกบริเวณที่มีการแห้งแล้งนะครับเมล็ดก็ไม่สามารถงอกได้นะครับก็จะเข้าสู่ระยะพักนะครับพักจนกว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยเหมาะสมต่อการเจริญนะครับเมล็ดพืชก็จะสามารถเจริญได้นะครับ บทบาท เอ บี เอ ต่อมา ก็คือตอบสนองต่อสภาวะเครียดจากสิ่งแวดล้อมเช่นกรณีที่ขาดน้ำนะครับ เราพบว่ารูปากใบเนี่ยก็จะปิดนะครับเพื่อเป็นการลดการคายน้ำนะครับอ่ะเราดูภาพนี้นะครับตรงนี้จะเป็นภาวะปกตินะครับปากใบเนี่ยมันก็จะเปิดนะครับถ้าเกิดว่าขาดน้ำนะครับหรือว่าสูญเสียน้ำไปนะครับตัว เอ บี เอ เนี่ยก็จะไปกระตุ้นให้ปากใบเนี่ย ปิดนะครับเพื่อลดการสูญเสียน้ำนะครับอันนี้ปากใบปิดนะครับ บทบาทต่อมา ชะลอการเหี่ยวเฉาของพืชและก็ไม้ดอก ยับยั้งการเจริญและการยืดของเซลล์ อ่ะทีนี้ เราเคยเพาะถั่วกันไหมแล้วก็ทำไมเราต้องเอาถั่วไปแช่น้ำ นะครับ เราพบว่านะครับเมล็ดถั่วเนี่ย เมล็ดมันจะแห้งนะครับ มันจะแข็งนะครับเนื่องจากว่ามีสารเคลือบอยู่ภายนอกน้ำไม่สามารถซึมผ่านไปได้นะครับทีนี้เมล็ด เมื่อมันพัฒนาเต็มที่เนี่ยมันจะเข้าสู่ระยะพักนะครับปริมาณน้ำภายในเซลล์ของเมล็ดเนี่ยมันก็จะลดลงมากปฏิกิริยาหรือว่ากระบวนการต่างๆภายในเมล็ดเนี่ยมันจะเกิดน้อยมากนะครับ มันส่งผลให้ตัวมันจะมีการสะสมของกรดแอบไซซิกที่สูงขึ้นนะครับเมล็ดไม่สามารถงอกนะครับก็คือมันเข้าสู่ระยะพักนั่นเอง นะครับถ้าเราเอาเมล็ดไปแช่ในน้ำนะครับจะช่วยให้เปลือกเมล็ดเนี่ยอ่อนนุ่มลงน้ำก็จะแพร่เข้าสู่ภายในเมล็ดผ่านรูเล็กๆนะครับก็คือบริเวณตรงนี้นะครับอ่ะนี่นี่นี่ ตรงนี้นะครับรูที่น้ำเข้านะครับหรือเราจะเรียกว่าไมโครพายนะครับ อ่ะนะครับรูไมโครพายนะครับน้ำก็จะเข้าทางรูนี้นะครับ อ่ะเมื่อเมล็ดได้รับน้ำนะครับเมล็ดมันก็จะพองขึ้นนะครับมีแรงดันดันให้เปลือกเมล็ดเนี่ยแตกทำให้น้ำเนี่ย ทำให้เมล็ดเนี่ยได้รับน้ำมากขึ้นนะครับน้ำเนี่ยมันก็จะทำให้ มันจะไปกระตุ้นกิจกรรมต่างๆภายในเมล็ดนะครับ ส่งผลให้ปริมาณกรดแอบไซซิกเนี่ยลดลงนะครับ เมื่อปริมาณกรดแอบไซซิกลดลงนะครับเมล็ดมันก็ จะมีการหายใจที่สูงขึ้นนะครับกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนพืชชนิดอื่นนะครับที่ช่วยให้เมล็ดสามารถ งอกและพัฒนาเป็นต้นอ่อนได้นะครับ อ่ะเหมือนเราดูภาพนี้นะครับอ่ะ ก็คือการสร้างไอตัว เอ บี เอ นะครับ ก็คือเราพบว่าตัวที่สร้างก็คือคลอโรพลาสต์นะครับซึ่งคลอโรพลาสต์เนี่ยมันก็จะเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งนะครับมันก็จะสร้าง เอ บี เอ นะครับ เอ บี เอ เนี่ยจะส่งผลให้พืชเนี่ยเข้าสู่ระยะพักนะครับหรือว่า seed dormancy นะครับ อ่ะกรณีที่ ได้รับน้ำใช่ไหมตะกี้น้ำเนี่ยมันก็จะไป กระตุ้น ไอตัวฮอร์โมนก็คือตัว จี เอ นะครับตัว จี เอ เนี่ย ครูบอกที่ครูบอกไปนะครับว่ามันช่วยให้เมล็ดงอกนะครับ ก็มันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาต่างๆนะครับทำให้พืชเนี่ยงอกได้นะครับ อ่ะ การนำไปใช้นะครับกรดแอบไซซิกนะครับก็ช่วยชะลอการเหี่ยวเฉาของพืชแล้วก็ไม้ดอกนะครับในในขณะที่ขนส่งก็คือช่วยปิดรูปากใบนะครับเพื่อลดการสูญเสียน้ำนะครับแต่ว่าเราพบว่าวิธีนี้ไม่เป็นที่นิยมสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าราคาค่อนข้างแพงนะครับ อ่ะตัวสุดท้ายนะครับก็คือเอทิลีนนะครับ เราพบว่าเอทิลีนเนี่ยเป็นฮอร์โมนตัวเดียวนะครับที่มีสถานะเป็นก๊าซนะครับสร้างได้จากเกือบทุกส่วนของพืชนะครับบทบาทหลักๆของเอทิลีนนะครับก็คือการกระตุ้นการสุกของผลไม้นะครับ บทบาทที่เหลือนะครับก็จะเป็นการกระตุ้นการหลุดร่วงของใบกระตุ้นการงอกของเมล็ดการออกดอกของไอสับปะรด กระตุ้นการเกิดขนรากแล้วก็ยับยั้งการแตกของรากแขนงนะครับ ทีนี้ การสุกของผลไม้นะครับ ถ้าเรามีทั้งกล้วยหรือว่ามะม่วงนะครับที่สุกแล้วก็ที่ดิบนะครับเราต้องการให้ ไอตัวที่ดิบเหล่านั้นสุกนะครับเราจะทำยังไงนะครับก็คือเราเอากล้วยหรือว่ามะม่วงที่ดิบเนี่ยเอามารวมกับ กล้วยที่มันสุกหรือว่ามะม่วงที่มันสุกนะครับมัดรวมกันใส่ใส่ไว้ในสักถุงสักถุงหนึ่งนะครับทีเนี้ยไอเอทิลีนนะครับจากกล้วยสุกเนี่ยมันจะแพร่ไปยังกล้วยดิบนะครับแล้วก็มันกระตุ้นให้กล้วยดิบเนี่ยสามารถสุกได้นะครับทีเนี้ยเราก็จะได้กล้วยที่มันสุกมานะครับ การนำไปใช้นะครับใช้เอทิฟอนนะครับที่ให้แก๊สเอทิลีนนะครับหรือว่าเราใช้ถ่านแก๊สนะครับแคลเซียมคาร์ไบด์ที่ให้แก๊สอะซิทิลีนนะครับแล้วเราก็พบว่าแก๊สอะซิทิลีนเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติคล้ายกับ เอทิลีนนะครับ ทีนี้ คุณถามว่าผลไม้ทุกชนิดเนี่ย บ่มให้สุกได้หรือไม่ นะครับคำตอบ ก็คือไม่นะครับ เราพบว่านะครับมีผลไม้บางชนิดนะครับที่สามารถบ่มให้สุกได้นะครับก็คือสร้าง เอทิลีนกระตุ้นให้มันเกิดการสุกนะครับทีนี้ถ้าเราไปเอาผลไม้พวกนี้ดึงมาจากต้นถกเข้ามานะครับแล้วก็เอามาบ่มกับตัวที่มันดิบนะครับก็จะ ก็ทำให้ผลไม้ที่ดิบเนี่ยสุกได้นะครับพวกนี้นะครับเราเรียกว่า climatic fruit นะครับ เช่นมะเขือเทศแอปเปิลกล้วยมะม่วงลูกพีชลูกแพรอะโวคาโดหรือว่าเมลอนนะครับทีนี้ อีกอีกประเภทหนึ่งนะครับเป็นผลไม้ที่ไม่สามารถบ่มให้สุกได้นะครับก็ต้องรอให้ผลไม้พวกนี้สุกจากต้นนะครับผลไม้ในกลุ่มนี้เราจะเรียกว่า non climatic fruit นะครับ เช่นพวกองุ่นแตงโมหรือว่าสตรอเบอรี่นะครับ ก็คือตัว climatic fruit เนี่ยมันสามารถสร้างเอทิลีนกระตุ้นให้เกิดการสุกได้นะครับส่วน non climatic เนี่ยมันไม่ ไม่ไม่มีการสร้างเอทิลีนนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ครูขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ